งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว
การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 นายชินดนัย มาเยอะ โรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยทั้ง 3 ท่าน 1. นายปรีชา ศรีสุพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองม่วน 2. นายอภินันท์ ขัตติยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ และ 3. นางสีดา บิโข ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อ นายชินดนัย มาเยอะ ชื่อเล่น เชม ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ เกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2540 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ภูมิลำเนา 26 หมู่ 10 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เบอร์โทรติดต่อ 0654210567 อีเมล chindanaimayeoh@gmail.com ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาพลศึกษาและสุขศึกษา ประวัติการรับราชการครู ได้บรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ณ โรงเรียนบ้านแม่นาจางเหนือ ตำบลแม่นาจาง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 ภาระหน้าที่ด้านการสอน 1. รับผิดชอบเป็นครูที่ปรึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. รับผิดชอบรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 3. รับผิดชอบรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 4. รับผิดชอบรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 5. รับผิดชอบรายวิชาการป้องกันการทุจริตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 6. รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีสามัญ 7. รับผิดชอบกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมสุขภาพด้านกีฬา หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา 3. ครูเวรประจำวันจันทร์ 4. ผู้กำกับกองลูกเสือสามัญ และ 5. หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป การนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางด้านอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนการปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรม จริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนา และได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของศาสนา น้อมนำหลักธรรมมาใช้ในการเรียนการสอน เห็นความสำคัญของจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมิน มีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค เสริมสร้างทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เพิ่มพูนซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีเพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง โดยมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและเงินออมอยู่เสมอ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมิน เข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา มอบสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึก ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน
1. การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดทำรายวิชา
เดินหน้าถอยหลัง ไปที่ 3
และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้
ที่ 2 speed ไป speed ให้เร็ว
โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้การวัดผลและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย จากการทำใบงาน และการปฏิบัติที่นอกเหนือจากตำรา
2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้และกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรม บ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะอยู่เสมอ เข้าร่วมอบรมและเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับนักเรียน 4. การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือ ร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ สามารถใช้โปรแกรมในการออกแบบสื่อการสอนและออกแบบแผนงานต่างๆ
ถ้าเด็กที่สอนนั้นเติบโตมา